ค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นนะคะเฮาก็มาขอร่วมแสดงความเสียใจกับบอสบอยศิริชัยค่ะ ที่เพิ่นได้สูญเสียนะคะ คุณยายนะคะ อันเป็นที่รัก นั่นก็คือคุณยายสวย คุณยายสวยใจเกินร้อยของเฮานะคะ พี่น้องคะซึ่งคุณยายเองก็ได้เจ็บป่วย มาเป็นเวลาโดนแล้วล่ะค่ะพี่น้องหลายหลายเดือนเติบแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่คุณยายก็สู้นะคะ สู้เพื่อลูกเพื่อหลานค่ะ สู้มาโดนแสนโดนค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อคืนที่ผ่านมานะคะยายสวยของเฮากะได้จากลูกหลานอันเป็นที่รักไปอย่างบ่มีวันหวนกลับมานะคะ แล้วแสดงให้เห็นว่ายายสวยนะคะ เพิ่นเป็นคนที่มีใจสู้มากๆสำหรับการเจ็บการเป็นของเพิ่นยายสวยสู้มาตลอดนะคะ เพราะว่าเพิ่นอยากอยู่นำลูกนำหลานเพิ่นโดนๆซึ่งเพิ่นฮักแฮงค่ะบอสบอยยายสวยฮักหลานผู้นี้แฮงค่ะ แล้วก็บอสบอยเพิ่นก็ฮักหลานฮักคุณยายสวยมากค่ะมื้อใดที่ว่างเว้นจากงานหรือว่ามีเวลาเพิ่นก็รีบบินกลับมาหรือฟ้าวกลับมาอยู่กับคุณยายให้กำลังใจยายสวยมาตลอดค่ะ แต่นะคะมื้อนี้นะคะยายสวยเองก็ได้จากลูกหลานไปแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะบอสบอยนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ พี่น้องคะบอกว่าเพิ่งหาเที่ยวบินได้ค่ะเพิ่งหาเที่ยวบินได้กำลังบินกลับสารคามนะคะ วันนี้ต้องบินไปกลับ เย็นนี้วงใหญ่แสดงปกติที่ปู่เจ้าสมิงสมิงพรายนะคะ สมุทรปราการค่ะ งานแสดงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมยังทำงานเต็มที่และขึ้นเวทีเหมือนเดิมครับ บอยศิริชัยใจเกินร้อยพี่น้องบ่ต้องห่วงค่ะสำหรับหน้าที่หรือว่า ตอนนี้เพิ่นกำลังบินกลับมาสารคามแม่นบ่ค่ะมางานคุณยายเพิ่นนี่ล่ะค่ะ มางานคุณยายสวยนี่ล่ะค่ะ เพิ่นได้จากไปนะคะ แล้วหลังจากที่มาหาคุณยายแล้ว ตอนเย็นเพิ่นก็ต้องบินไปกลับ เพื่อทำการแสดงที่ปู่เจ้าสมิงพรายสมุทรปราการ นี่ก็คือใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยใจเกินร้อย สุดยอดบ่ค่ะพี่น้องสำหรับบอสบอย เรียกได้ว่ายายสวย เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นที่เพิงทางใจของบอสบอยมาตลอด เพราะว่าบอสบอยเพิ่นฮักคุณยายเพิ่นแฮงค่ะ เห็น สองยายกับหลานนี่เพิ่นอยู่นำกันยายสิทธิ์หลับตาลงเห็นภาพบรรยากาศที่เพิ่นมัก มักเล่นมักหยอกมักล้อมัก อยู่กับคุณยายเพิ่นเฮาเห็นแล้วเฮาก็เกิดความรู้สึกโอ้ยเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดบ่มีผู้ใด อยากพ้อแต่ว่าทุกคนกับพี่น้อง ก็คือเรื่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ การเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหรือว่าการจากไปของยายสวยในครั้งนี้นะคะก็ทำ แสดงให้ถึงความโศกเศร้าเสียใจแต่ลูกหลานญาติบ่ว่าสิเป็นสายหมอลำหรือสายทาง อ่า ธรรมของยายสวยทางธรรมคือคุณยายสวยคุณยายแต่นี่เพิ่นเป็นคนค้ำวัดค้ำวา เพิ่นค้ำวัดบ้านโนนสะแบงมาตาใดตาไลเพิ่นสิบ่เคยขาดวัดขาดวาแล้ว การที่คุณยายได้จากไปในครั้งนี้ก็ทำให้หลาย หลายท่านอยู่หลายแขนง ก็ต่างก็เสียเกิดความเสียใจนะคะอ่ารวมถึงเฮาเองนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวบอสบอยนะคะที่เพิ่นได้สูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักนะคะ ค่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดบ่มีผู้ใดอยากพ้อนะคะก็เป็นกำลังใจให้ บอสบอยศิริชัยกับ ครอบครัวแม่แตนซ้อแอนทุกๆคนค่ะที่ อ่า มี ความรู้สึกที่แบบ เสียใจเฮาก็เสียใจคือกันนะคะเป็นกำลังใจให้ บอสบอยกับซ้อแอนค่ะบ่ว่าสิมีอันใดเกิดขึ้นก็ให้สู้ๆค่ะ ค่ะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็อยากให้บอสบอยศิริชัยซ้อแอนว่าดีๆ นะคะก็สู้ต่อไปค่ะสำหรับ การ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นบ่มีผู้ใดอยากพ้อดอกค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะค่ะนี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็มาออกมา แสดงความเสียใจกับครอบครัวปุริสายนะคะที่เพิ่นได้เสียคุณยายคือคุณยายสวยใจเกินร้อยของเฮานะคะอันเป็นที่รักยิ่ง จากไปโดยบ่มีวันกลับนะคะก็ขอให้คุณยายสวยนะคะ ไป สู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ขอให้คุณยายสวยจง บุญใดที่ได้สร้างกุศลใดที่ได้สร้างก็ขอให้ยายสวยได้ไปเสวยสุขตรงที่เจ้าของได้สร้างมาเด้อค่ะนี่ล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ทางเพจเฮาก็ออกมาทางช่องยายสิทธิ์เองก็ออกมาขอแสดงความเสียใจ ในการจากไปของยายสวยในครั้งนี้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะยายสิทธิ์เองก็ฝากเรื่องราวของ ครอบครัวปุริสายส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ